โดรนพลีชีพจำนวนมหาศาลนับร้อยลำตั้งแถวรอคำสั่งราวกับกองกำลังไร้คนขับที่เตรียมพุ่งสู่แนวปะทะชายแดนไทยกัมพูชาภาพที่ปรากฏสะท้อนว่าการยกระดับสงครามยุคใหม่ของเขมรอย่างชัดเจนจากเดิมที่ใช้ปืนใหญ่และจรวดกลายเป็นการใช้โดรนกามิกาเซ่แบบจัดเต็มหวังเจาะจุดอ่อนแนวป้องกันไทยด้วยการโจมตีแบบหมู่พร้อมกัน สงครามโดรนพลีชีพย้อนรอยสนามรบรัสเซียยูเครนสะท้อนการยกระดับสงครามยุคใหม่กัมพูชา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์แนวปะทะกันไทยกัมพูชาตอนนี้ที่มันดำเนินการมาผ่านวันที่5 วัน 4 คืนท่านผู้ชมครับสถานการณ์แนวปะทะกันไทยกัมพูชารอบนี้ดูเหมือนว่าพัฒนาชัดเจนที่มันเห็นเกิดขึ้นในการปะทะกันในสงครามรบรูปแบบใหม่ในปัจจุบันท่านผู้ชมครับเราจะเห็นการใช้โดรน เป็นอุปกรณ์ใช้งานในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามกันมากขึ้น ไทยกัมพูชาแนวปะทะกันรอบใหม่สงครามรอบใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยแหละครับมันมีความชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือวิวัฒนาการการใช้โดรนนะครับซึ่งก็เป็นแนวโน้มของการปะทะกันแนวปะทะกันสงครามชายแดนที่มีพื้นที่ติดกันท่านผู้ชมครับถ้าเผื่อบริเวณพื้นที่ห่างไกลกันอย่างเช่นอิสราเอลอิหร่านนี่แหละครับการใช้โดรนโจมตีมันอาจจะไม่สำเร็จผลแต่ถ้าเผื่อเป็นสถานการณ์ที่แนวชายแดนติดกัน นะครับอย่างเช่นไทยกัมพูชาหรือว่ารัสเซียยูเครนนี่แหละครับการใช้โดรนวิวัฒนาการการใช้โดรนในการทำสงครามดูเหมือนมันมีพัฒนาการก้าวกระโดดอย่างมากโดยเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครนกลายเป็นต้นแบบกลายเป็นจุดกำเนิดของวิวัฒนาการการใช้โดรนในการโจมตีหวังทำลายซึ่งกันและกันโดยเฉพาะโดรนนี่แหละครับเป้าหมายนั้นในการไปทำลาย มันสามารถทำลายได้ทั้งส่วนบุคคลอาวุธยุทโธปกรณ์คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้ชมเป็นประจำนั่นก็คือปฏิบัติการของโดรนยูเครนที่มันสามารถไปทำลายทะลุทะลวงไปทำลายระบบป้องกันไปทำลายรถถังยานเกราะนะครับไปทำลายทหารนะครับโจมตีแบบกามิกาเซ่ซึ่งดูเหมือนยูเครนกำลังมีความได้เปรียบเฉพาะในพื้นที่แนวหน้าถ้าเผื่อเป็นสงครามการปะทะด้วยโดรนขณะเดียวกันโดรนของยูเครนมันก็แสดงศักยภาพตอนนี้มันไปไกลนะครับกลายเป็นโดรนผิวน้ำไปทำลายกองเรือเงาไปทำลายกองเรือรบทะเลดำตอนนี้ในพื้นที่ทะเลดำของรัสเซียแทบจะไม่มีเรือรบเรือดำน้ำหรือว่าเรือบรรทุกน้ำมันเพราะว่ามันไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจของโดรนยูเครนได้ที่มีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพมากขึ้นไม่นับในพื้นที่ตอนในของรัสเซียตอนนี้คลังน้ำมันลงกันมันก็ถูกโดรนพิสัยไกลขีปนาวุธล่อนที่ทำตัวเป็นโดรนบินไปโจมตีเป็นว่าเล่นมันก็เลยทำให้ประเทศขนาดใหญ่รัสเซีย ตอนนี้นะครับถ้าไม่นับในเรื่องของการใช้อุปกรณ์จากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ขนาดหนักหรือว่าการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปนะครับรัสเซียมีความได้เปรียบอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือการใช้เครื่องบินอย่างเช่นตู 95 ตู 160 นะครับในการใช้ขีปนาวุธล่อนในการโจมตีรวมใช้การใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่างเช่นคินซานอิสคันเดอร์เอ็มในการโจมตีซึ่งถือเป็นสิ่งเดียวที่รัสเซียมีความได้เปรียบขณะเดียวกันมองแนวปะทะไทยกัมพูชาในปัจจุบัน ไทยก็มีความได้เปรียบในเรื่องของการใช้กองกำลังทางอากาศเหมือนที่รัสเซียใช้งาน ไทยมีเครื่องบินรบที่ใช้งานปัจจุบันและกำลังใช้งานอยู่ก็คือ F-16 และกิปเพนซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งกัมพูชาขาดทั้งระบบป้องกันและขาดทั้งนะครับเครื่องบินรบนั่นก็คือกลายเป็นว่าไทยโจมตีฝ่ายเดียวสถานการณ์ที่นะครับลุงเหม็นหรือว่าฮุนเซนบอกว่าไม่อยากโจมตีเครื่องบินรบไทยเพราะว่ายังไม่อยากจะไปทำลายเครื่องบินรบของอเมริกายังต้องการสานสัมพันธ์กับทรัมป์ดูเหมือนว่าเป็นคำโม้ของปูตินเพราะว่าถ้าเผื่อ เป็นคำโม้ของฮุนเซนเพราะว่าถ้าเผื่อฮุนเซนมีระบบป้องกันที่เคยโฆษณาไว้อย่าง KS1 นี่แหละครับ KC1 ซึ่งถ้าเผื่อมีนะครับฮุนเซนคงไม่เก็บไว้นำไปใช้งานแม้ว่าอาจจะมีข่าวว่า กัมพูชามีใช้งานแต่ดูเหมือนถ้าเผื่อไม่ได้รับการอนุญาตใช้งานจากจีนนี่แหละครับมันก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันการปะทะกันรอบใหม่ระหว่างไทยกัมพูชาดูเหมือนจีนนี่แหละครับมองว่า อยากให้ทั้งสองฝ่ายประนีประนอมกันโดยที่จีนจะไม่เข้ามาแทรกแซงหนุนหลังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า กัมพูชาใช้อาวุธของจีนนะครับต่อสู้กับทางฝั่งไทยที่ดูเหมือนอาวุธที่ใช้งานหลักๆจะเป็นของอเมริกาตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าศักยภาพของใครมันจะมีมากกว่ากันถ้านับในเรื่องของกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์นี่แหละครับไทยเหนือกว่ากัมพูชาหลายเท่านักแต่ถ้าเทียบในเรื่องของสงครามยุคใหม่สงครามโดรนนี่แหละครับไม่แน่นะครับว่าไทยกับกัมพูชาตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าใครจะมีศักยภาพเหนือกว่า ท่านผู้ชมครับการปะทะกันที่ผ่าน5วัน4คืนมองเห็นพัฒนาการของการสู้รบถ้าตัดเรื่องกองกำลังทางอากาศออกไปนะครับที่ไทยมีความได้เปรียบชัดเจนพัฒนาการของการใช้โดรนที่ไทยกับกัมพูชาที่กำลังปะทะกันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนไม่มีใครมีความได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันแม้ว่าไทยจะมีอาวุธหนักนะครับ ทาง จากที่ดีกว่านะครับอาวุธหนักที่มีในสนามอาวุธหนักในสนามที่ดีกว่ากัมพูชาเปรียบเทียบที่เทียบกันไม่ติดแต่ถ้ามองในเรื่องของการสู้รบในปัจจุบันนะครับสงครามรัสเซียยูเครนมีความใกล้เคียงกับสนามรบไทยกัมพูชามากที่สุดอย่าลืมนะครับว่าในสมรภูมิรบปัจจุบันในแนวหน้าของสงครามรัสเซียยูเครนแทบจะไม่เห็นรถถังยานเกราะในแนวประทะเพราะว่า ทุกการเคลื่อนไหวนี่แหละครับมันจะถูกจับตาด้วยโดรนเพราะฉะนั้นสงครามหน้าแนวของรัสเซียยูเครนและไทยกัมพูชามันคงไม่ต่างกันในปัจจุบันกลายเป็นสงครามโดรนยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในทศวรรษนี้ท่านผู้ชมครับพัฒนาการที่จีนมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเป็นต้นน้ำของการผลิตโดรนทั้งที่รัสเซียยูเครนไทยนี่นะครับกัมพูชาก็จะใช้งานจะนำไปสู่การพัฒนาผลิตโดรนต่อๆไปสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปก็คือ AI จะเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นฝูงโดรนที่ทรงพลังรวมตัวกันโจมตีเหมือนการแปลตัวอักษรในพิธีเปิดสนามหรือว่าพิธีงานสำคัญสำคัญนี่แหละครับมันกำลังจะถูกมาใช้งานในสนามรบขณะที่พัฒนาการโดรนระยะไกลของยูเครนที่กลายเป็นขีปนาวุธล่อนราคาถูกระยะการโจมตีก็มากกว่า PHL 03 ของกัมพูชาในปัจจุบันและมันอาจจะถูกใช้งานในสนามรบไทยกัมพูชาเพราะการใช้โดรนหลายใบพัดในสนามรบรัสเซียยูเครนมันใช้งานมาเป็นปีแล้วท่านผู้ชมสถานการณ์ที่สนามรบไทยกัมพูชานี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นสนามรบที่จำลองเหตุการณ์นะครับสนามรบรัสเซียยูเครนมาไว้ในเอเชียและดูเหมือนเป็นพัฒนาการสงครามที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับภาพทหารกัมพูชาที่ปล่อยภาพและคลิปโชว์โดรนพลีชีพจำนวนมหาศาลนับร้อยลำนี่เลยครับ ตั้งแถวโลคำสั่งราวกับกองกำลังไร้คนขับที่เตรียมพุ่งสู่แนวปะทะไทยกัมพูชาในปัจจุบันภาพที่ปรากฏนี่แหละครับมันสะท้อนถึงการยกระดับสงครามยุคใหม่ของเขมรอย่างชัดเจนจากเดิมที่ใช้ปืนใหญ่และจรวดกลายเป็นการใช้โดรนกามิกาเซ่แบบจัดเต็มหวังเจาะจุดอ่อนแนวป้องกันของไทยด้วยการโจมตีแบบหมู่พร้อมกันการเคลื่อนไหวครั้งนี้มันยิ่งทำให้บรรยากาศแนวรบบริเวณชายแดนมันตึงเครียดกว่าเดิมเพราะว่าโดรนลักษณะนี้ก็คืออาวุธที่พร้อมพุ่งชนเป้าหมายจนระเบิดตัวเองนับเป็นภัยคุกคามตามรูปแบบใหม่ที่ทหารไทยต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกับท่านผู้ชมเหตุการณ์ล่าสุดยืนยันนะครับว่าฝั่งกัมพูชากำลังเตรียมปฏิบัติการเต็มรูปแบบและเกมโดรนบนฟ้านี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดในสนามรบอนาคตอันใกล้นี้สงครามโดรนตามแนวปะทะไทยกัมพูชามันกำลังยกระดับผ่านรถถังยานเกราะที่กลายเป็นเหยื่อโดรนเหล่านี้ถ้าเผื่อใครยังขับรถถังออกไปโดยไม่มีหน่วยป้องกันบนฟ้าคอยคุ้มครองและตอนนี้เราก็มาลุ้นกันท่านผู้ชมครับรถถังคันแรกของใครจะกลายเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้ระหว่างรถถังไทยกับรถถังกัมพูชา ในขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยการขึ้นบินของ F-16 นะครับได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศโดยทิ้งระเบิดแรงสูงใส่เป้าหมายบ่อนคาสิโนในย่านจุบโกกีอำเภอบันเตียอำปึนนะครับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ทหารไทยยังได้ระดมยิงปืนใหญ่สนับสนุนเข้าโจมตีคลังน้ำมันของกัมพูชาซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ปฏิบัติการใกล้ๆกันกับบ่อนคาสิโนในย่านกุบโกกีนี่เลยครับซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับจุดผ่อนปลน ช่องสายตะกู ซึ่งก็เป็นจุดผ่อนปลนที่มีชื่อเสียงเลืองลั่นลือลั่นในปัจจุบัน อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ไปถล่มที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานมีการโจมตีที่สุรินทร์การโจมตีมีขึ้นหลังจากพบว่าบ่อนคาสิโนและคลังน้ำมันดังกล่าวนี่แหละครับมันถูกใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติการของทางทหารของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งก็เป็นสถานที่ปล่อยโดรนพลีชีพโจมตีทหารไทย และเป็นคลังเก็บอาวุธหนักโดยเฉพาะ BM-21 และเป็นจุดเติมเชื้อเพลิง ให้แก่รถยิงจรวด BM-21 หลังจากที่เมื่อวาน F-16 และกิฟเพนนี่แหละครับขนระเบิดหนักไปถล่มบ่อนตรงข้ามกับด่านช่องจอมที่สุรินทร์มาแล้วนะครับและเมื่อคืนมันก็เลยเป็นคิวของบ่อนใหญ่ตรงข้ามกับช่องตะกูนะครับบุรีรัมย์มีรายงานทหารไทยการใช้ทหารไทยก็เริ่มมีการใช้งานจรวดหลายลำกล้องเหมือนกันมีรายงานนะครับว่าทหารไทยระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง SRC 122 มิลลิเมตรไปยังพิกัดตำแหน่งของทางทหารกัมพูชาอย่างหนักหน่วงขณะที่หน่วยยิงนี่แหละครับตอนนี้ถอนกำลังระบบยิงออกจากจุดยิงเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือยิงเสร็จก็ถอนตัวกลับซึ่งการโจมตีนี่นะครับมันเพื่อตอบโต้ทหารกัมพูชาที่กำลังระดมยิงจรวด BM-21 จรวดหลายลำกล้องอันเลื่องชื่อของเขานี่แหละครับไปยังพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีขณะที่ทหารไทยก็สังเวยชีวิตในสนามรบรอบนี้ไปแล้ว9นายนะครับ9นายบาดเจ็บตอนนี้เกิน100เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ